สวัสดีค่ะ พบกับรายการติดเทรนด์กับลูกว่าค่ะ วันนี้นะคะแฮชแท็กที่กำลังเป็นที่นิยมในโลกทวิตเตอร์แล้วก็มาแรงเลย ก็คงหนีไม่พ้นเกี่ยวกับเรื่องโควิด สิบเก้า นะคะ ก็คือแฮชแท็กโควิดทองหล่อค่ะ ที่มาของแฮชแท็กนะคะ ก็เริ่มต้นเมื่อวันที่ สาม เมษายนค่ะ พบผู้ป่วยจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อ แล้วก็แห่งอื่นๆเนี่ยรวม เจ็ดสิบเอ็ด ราย นอกจากนี้ยังพบว่าได้กระจายไปยังต่างจังหวัดแล้วด้วย ได้แก่จังหวัดชลบุรี ชุมพร แล้วก็เชียงใหม่ ทำให้สถานบันเทิงย่านทองหล่อนะคะ กลายมาเป็นแหล่งต้นตอการแพร่ระบาดของโควิดระลอกใหม่ค่ะ นำมาสู่แฮชแท็กในวันนี้นั่นเองก็คือโควิดทองหล่อ ซึ่งย่านทองหล่อนะคะ เป็นแหล่งธุรกิจแล้วก็เป็นศูนย์รวมความบันเทิง แล้วก็ความรื่นรมย์ต่างๆค่ะ สามารถเดินทางมาโดยสะดวกนะคะ มี บี ที เอส แล้วก็มีจุดเชื่อมต่อไปยังใจกลางกรุงเทพ แล้วก็สามารถต่อไปยังชานเมืองได้อีกด้วยค่ะ จึงได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ต่างชาติที่นิยมมาเที่ยวอย่างแพร่หลายนะคะ จากการรายงานเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ เจ็ด เมษายน มีผู้ติดเชื้อโควิดจากทองหล่อเนี่ยถึง สองร้อยหกสิบเจ็ด คน และรอการยืนยันอีก หนึ่งพันห้าสิบเอ็ด รายนะคะ ดอกเตอร์อนันต์จงแก้ววัฒนาค่ะ นักวิจัยด้านไวรัสวิทยานะคะ ได้ระบุว่าผลตรวจพันธุกรรมของตัวอย่างในกลุ่มสถานบันเทิงย่านทองหล่อเนี่ย พบว่าเป็นโควิดเชื้อสายพันธุ์จากอังกฤษค่ะ สามารถระบาดได้เร็วกว่าเชื้อปกติถึง หนึ่งจุดเจ็ด เท่า และปริมาณของเชื้อไวรัสในผู้ป่วยที่ไม่แสดงอาการนะคะ ก็ยังมีปริมาณที่สูงมากอีกด้วย อันตรายมากๆเลยนะคะเนี่ย เพจกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ได้ประกาศให้ประชาชนที่ใช้บริการสถานบันเทิง เจ็ด แห่ง ในเดือนมีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ให้รีบไปตรวจเชื้อโควิดโดยด่วนเลยค่ะ ได้แก่ ผับคริสตัลทองหล่อ ร้านบ้านพหลคาเฟ่แอนด์บาร์จตุจักร ร้านเอกมัยเบียร์เฮาส์ ผับบลาบลาบาร์ทองหล่อ ดอลล่าแบงคอก ร้านเดอะคาสเซ็ตมิวสิกบาร์เอกมัย แล้วก็ผับเดอร์ตี้นะคะ สำหรับใครที่ได้ไปสถานที่ดังกล่าวมานะคะ ก็อย่าลืมไปตรวจหาเชื้อโควิดกันด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัย การระบาดของโควิดระลอกใหม่นี้นะคะ ส่งผลต่อวงการบันเทิงอย่างมากนะคะ ทำให้วงการบันเทิงเนี่ยปั่นป่วนเลยก็ว่าได้ เพราะว่ามีคนดัง ซึ่งเป็นดารานักร้องนักแสดงเนี่ยติดเชื้อโควิดจำนวนมากค่ะ ได้แก่ สแตมอภิวัตรนักร้องนะคะ แล้วก็ปีโป้ณชพันธ์ค่ะ นักแสดงจากซีรีส์ฮอร์โมน ไว้ สอดอสไตล์ ยูทูบเบอร์ แล้วก็อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังนะคะ กัจจัง จิรันธนินค่ะ นักแสดง เมพรีมายา เจ้าของแบรนด์อาหารเสริม แก้มกี้หรือว่าแก้มกชวรรณค่ะ เป็น beauty blogger นะคะ ดีเจเพชรจ้า แล้วก็บดินทร์อิสระ นักแบดมินตันทีมชาติไทย คุณเวไทเทเนียมนะคะ สำหรับกรณีของคุณเวเนี่ยเขาตรวจถึงสองรอบถึงจะพบเชื้อนะคะ สำหรับใครที่เพิ่งตรวจไปแค่รอบเดียวนะคะ ก็ต้องเพื่อความชัวร์เนี่ย ต้องไปตรวจซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ อาจจะแบบ พบเชื้อในภายหลังได้ แล้วก็มีคุณบูมบุญยฤทธิ์ผ่องแสงแก้วค่ะ เป็นมือกลองวง The Castle แล้วก็คุณออยจุฑามาศรองอันดับสาม มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบ นะคะ ล่าสุดค่ะ คุณแบงค์ทิติ พระเอกแล้วก็นักแสดงค่ายนาดาวบางกอกนะคะ ก็เพิ่งติดโควิดไป เรามาดูทางฝั่งนักการเมืองกันบ้างค่ะ ว่ามีใครติดโควิดบ้างนะคะ สำหรับแวดวงการเมืองนะคะ ก็มีคุณศักดิ์สยามชิดชอบ รัฐมนตรีคมนาคม พลตรีสรรเสริญแก้วกำเนิด หรือว่าเสไก่อูค่ะ อธิบดีกรมประชาสัมพันธ์ นอกจากรายชื่อของคนดังแล้วก็นักการเมืองที่ได้กล่าวมาแล้วนะคะ ก็ยังมี ดาราหรือว่าคนมีชื่อเสียงที่อยู่ระหว่างกักตัวอีกหลายท่านเลยค่ะ เพราะว่ามีไทม์ไลน์เนี่ยเชื่อมโยงกับคนที่ติดโควิด แล้วก็เคยไปสถานที่ที่มีคนติดเชื้อโควิดมาก่อนค่ะ ได้แก่คุณแต้วณฐพร พลอยเชอร์มาน โอ๊ตปราโมทย์ พี่ตูนบอดี้สแลมนะคะ ดีเจพุทธ แล้วก็นายณภัทรค่ะ ยังไงก็ขอให้คนที่ติดโควิดนะคะ กลับมามีสุขภาพแข็งแรงอีกครั้งหนึ่งแล้วก็หายไวๆด้วยค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ มีอัปเดตล่าสุดเลย ว่าพบผู้ป่วยโควิดที่จังหวัดเชียงใหม่ เพิ่ม สามสิบหก รายค่ะ โดยมีความเชื่อมโยงกับสถานบันเทิงในกรุงเทพนะคะ สำหรับ แฮชแท็ก โควิดทองหล่อวันนี้นะคะ ก็จบลงแล้วค่ะ ใครนะคะที่ต้องเดินทางกลับบ้านในช่วงวันหยุดยาวเทศกาลสงกรานต์อาทิตย์หน้าที่จะถึงนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่แมส ล้างมือ แล้วก็ฉีดเจลแอลกอฮอล์เป็นประจำด้วยค่ะ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ พบกันได้ใหม่ อี พี หน้าจะเป็นแฮชแท็กอะไร อย่าลืมติดตามชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับแฟนเพจ ทีวีพูลทั้งใน Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย